อาหารเย็นเชฟพลวันนี้นะครับ เป็นผัดมาม่านะ นี่ มาม่า ต้มยำกุ้งนะครับ มาม่าต้มยำกุ้งเนี่ยจะมีรสเปรี้ยวหวานอยู่แล้วนะครับ แล้วเราก็ใส่เครื่องปรุงเข้าลงไปนะครับ สำหรับเนื้อสัตว์เนี่ยเราจะใส่อะไรก็ใส่ลงไปนะครับของเชฟพลเนี่ยจะเป็นลูกชิ้นปลา เลือดไก่ หมูสับนะครับแล้วก็ใส่คะน้าลงไป นะครับ ผัดแบบบ้านๆเลยวันนี้ ใส่แต่เครื่องปรุงนี่ก็อร่อยแล้วนะครับ ก่อนจะแดก เชฟพลก็จะใส่ พริกไทยป่นลงไปนะครับ ให้รสชาติจัดจ้าน แต่มะนาวนี้ไม่ใส่แล้วนะครับเพราะว่าเปรี้ยวแล้ว รสนี้จะมีมะนาวด้วยนะฮะข้างในนะ นี่นี่นี่น่ากินเปล่า เชฟพลนะครับไม่คุยเยอะ <laughs> แดกเลย ลองเส้นก่อนลองเส้นก่อน หมุนๆก่อน <laughs> กินยาก เส้นนี้เหนียวนุ่มนะ กำลังดีเลย ใส่เครื่องปรุงมาม่าลงไปนี่พอดีเลย จี๊ดจ๊าดมาก เส้นเหนียวนุ่ม อร่อย ต่อไปก็ ลูกชิ้นปลานะครับ ก้อนใหญ่ๆเลย เต็มปากเต็มคำ ต่อไป เลือดไก่ เลือดไก่นี่ก็อร่อยมากเลยนะ เข้ากันได้ดีนะครับ นี่ แต่ผมชอบส่วนของ เส้นมากกว่านะครับเหนียวนุ่ม ผักคะน้านี่หาไม่เจอเลย พอผัดแล้วมันจะหดนะ อร่อยมาก ผัดมาม่าเนี่ยเป็นอาหารบ้านๆนะครับ อาหารแก้ขัดได้นะ เวลาเรา กับข้าวในตู้หมดนะครับ อร่อยมากนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์กดไลค์ กดติดตามให้เชฟพลด้วย ขอบคุณครับ บ๊ายบาย